วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องชายหัวล้านกับแมลงวัน เป็นนิทานที่จะให้ข้อคิดสาระดีๆ รวมถึงคติสอนใจสำหรับเพื่อนๆน้องๆ ทั้งหลายเป็นอย่างดี ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ในวันที่แสนร้อนระอุวันหนึ่งในฤดูร้อน มีชายหัวล้านคนหนึ่งมาเดินเล่นและพักผ่อน เพราะเขาเหนื่อยจากทำงานเสร็จ ไม่นานก็มีแมลงวันตัวหนึ่งมันบินมาตอมที่หัวของเขา มันบินวนไปมาจนเขาเริ่มรำคาญ จึงใช้มือตบแมลงวัน แต่ก็พลาดไปโดนหัวตัวเองหลายครั้ง แมลงวันหัวเราะชอบใจพูดจาเยาะเย้ยว่า ท่านพยายามจะตีข้า แต่ทำไมกลับตีโดนแต่หัวของตัวเอง ช่างน่าขำเสียจริง ฮ่าฮ่าฮ่า จากนั้นมันก็บินเล่นรอบหัวของชายหัวล้านอย่างสนุกสนาน ทำให้ชายหัวล้านโกรธมากจนทนไม่ไหว เขาจึงลุกขึ้นไล่ตบแมลงวันและพูดว่า ข้าจะต้องจัดการเจ้าให้ได้ ถึงแม้ว่าจะต้องทำร้ายตัวเองมากกว่านี้ก็ตาม แต่ไม่ว่าชายหัวล้านจะพยายามอย่างไร เขาก็ยังคงตีโดนแต่หัวตัวเองอยู่นั่น เจ้าแมลงวันนึกสงสารชายหัวล้าน จึงกล่าวขึ้นมาว่า ข้าขอโทษท่านด้วยนะ ที่เล่นกับท่านหนักไปหน่อย ข้าไม่เล่นแบบนี้อีกแล้ว ข้าไปละท่าน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การจองเวรและการล้างแค้นจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเอง